อรุณสวัสดิ์ยามเช้าที่สดชื่นสดใส เปิดร้านนะจ๊ะ ใครสนใจอะไรติดต่อทักถามเข้ามาได้เลยนะคะ ครีม บัวหิมะนะคะ ครีมบัวหิมะ3สูตร ไข่มุกผสมบัวหิมะ ขมิ้นไพรผสมบัวหิมะนะคะ กันแดด ไข่มุกผสมบัวหิมะทั้ง3สูตรนะคะ ปริมาณ 20 กรัม ราคากระปุกละ 100 บาทนะคะ สบู่ประกายวันนะคะ สบู่แครอทฟิลิปปินส์นะคะ ตัวนี้ช่วยลดสิวลดฝ้าลดกระนะคะ ให้หน้าให้ผิวขาวกระจ่างใสนะคะ แค่ล้าง มีคอลลาเจน มีวิตามิน B3 ไม่ทำให้ผิวแห้งตึงนะคะ สามารถที่จะล้างเครื่องสำอาง ล้างสิ่งสกปรกได้หมดจดเลยนะคะ และ ตัวเอกของเรา JK เซรั่มนะคะ ตัวนี้ช่วย กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิว มีเซรามายนะคะ ลดอาการแพ้ระคายเคือง และป้องกันการเกิดสิวนะคะ ลดการเกิดสิว ช่วยลดเลือนพวกฝ้ากระจุดด่างดำ อ๋อ เมื่อกี้สบู่ลืมบอก สบู่นะคะ ราคาปกติอยู่ที่ก้อนละ 89 บาท แต่ถ้าซื้อคู่กับเซตครีมนะคะ เอาไปเลยก้อนละแค่ 40 บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนตัวนี้ JK Serum นะคะ ราคาปกติขวดละ 450 บาทนะคะ 450 บาท ถ้ารับ 3 ขวดที่ 1,350 รับไปเลยฟรีอีก 1 ขวดเท่ากับได้ 4 ขวดนะคะ ได้ฟรีไปเลย 450 บาทเลยนะคะ หรือถ้าซื้อขวดเดียวนะคะ เดือนนี้นะพี่นุชมีโปรโมชั่นคู่ครีม คุณจะเลือกเป็นครีมสูตรใดก็ได้ทั้ง 3 สูตรนี้นะคะ รับฟรีไปเลยนะคะ ซื้อ เซรั่ม 450 บาทนะคะ รับฟรีไปเลย ครีมบัวหิมะสูตรใดก็ได้ 1 กล่องนะคะ มูลค่า 100 บาทเลยนะ นี่ มา เช้าเช้าแบบนี้พี่นุชก็จะมาลงครีมกันแดดไข่มุกผสมบัวหิมะให้ดู อย่างที่พี่นุชเน้นย้ำอยู่ตลอดเลยนะคะ ทุกคลิปเลยว่า ครีมกันแดดสำคัญมากนะคะ ต้องทาในทุกๆวัน ไม่ว่าเราจะ ออกแดดหรือไม่ได้ออกก็ตามนะคะ ต้องทาในทุกๆวัน และครีมกันแดดไข่มุกผสมบัวหิมะเนี่ย นอกจากเขาจะป้องกันแสงแดดด้วย SPF 50 PA 3บวกแล้วนะคะ เขายังช่วยปรับสีผิวให้สีผิวเราดูสว่างกระจ่างใสอีกหนึ่งระดับนะคะ ระหว่างวันเหงื่อออกนะคะ หน้าไม่วอกไม่เทานะคะ และไม่ทำให้เกิดสิวอุดตัน เพราะเป็นเนื้อซีซีบางเบาเกลี่ยง่ายนะคะ ตอนที่เราทาเนี่ยนะคะ ทีแรกเนี่ยเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า มันขาวเกินไป มันวอกไม่เข้ากับผิวนะคะ แต่นะคะลองทิ้งไว้สักประมาณ 1-2 นาทีนะคะ เขาจะเซตเข้ากับผิวเรานะคะ เข้ากับทุกสภาพผิวเลยนะคะ ไม่วอกไม่เทาแน่นอนนะคะ เหงื่อออกไม่ไหลไม่เยิ้มนะคะ แล้วก็ยิ่งสำหรับคนที่แต่งหน้าเนี่ย เขาจะทำให้พวกรองพื้นพวกเครื่องสำอางติดหน้าได้ดีมากขึ้นนะคะ ครีมกันแดดตัวนี้นะ ปริมาณ 20 กรัม ราคาแค่100เดียวเนี่ย เห็นไหมพี่นุชเกลี่ยแป๊บเดียวทั่วหน้าแล้วเนี่ย สามารถที่จะไปแต่งหน้าต่อได้เลยนะคะ โอเค วันนี้เปิดร้านแล้วนะคะ พร้อมรับทุกออเดอร์นะคะ ติดต่อทักถามเข้ามาได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ